ไปซะก่อน
สิเลอเบิ่งนะเลอยังละฮู้ว่ามันแก่
นี่ดิ
หมอยมันยุบ
เออมันจะเปียกเหลืองจังน้อย
หมอยมันยุบ
แล้วดอกมันกะเนี่ยเกสรมันหล่นเมดแล้วมันหล่นเมดแล้วก็
เอาหมอยนี้มันยุบแล้วอันนอกมันกับเกสรมันก็เลย
เออ
ซื้อพ่อกินอันนี้นะ
โอ้อันนี้นะคือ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 มันล่นนะคือพ่อกินติ
เฮาเร็วมาก แม้นเฮาหูจักแล้วว่ามันพ่อกินแล้วนี่เฮาเร็วมาก
เอาละฮักนะเลยแบบนี้
ฮักไม่ได้
อืม
อ่ะในสองม่านละ
หาตรงนี้แล้วเอา
เออ
สองอันละ ฮักอันนี้อีเนาะ
เออฮักโลด
อืม
หามันแก่จังหน่อย
อ่า
เทไปได้หน่อย
นี่นี่สองฝักนี่ก็ได้ครับ
อืมอืมพอแล้วมั้ง
สี่ฝักห้าฝัก
สักพักละยาย
เออเอาอีกฟักนึง
นี่ฝักหนึ่ง
อันนี้นะแม่ซีรีหาวติ
มัสลีเหนียวข้าวเหนียวเลย
แหม
เออ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผม
สิเลอเอามาเบิ่งดูบ่นี่
โอ้หักเลยได้
<laughs>
อือหือ
ไอ้ แกะเบิ่งอะนะยามัน
อ่ะแกะแกะเอา
เต็มดีวะ
นี่แค่อันนี้ อืม
ซีรีหาวบ่อันนี้เขาเอิ้นพันพันพี่
แหม
ข้าวเหนียว
เลยครับอันนี้
ที่นี่ข้าวเหนียว
อันนี้พันธุ์ของสอนแดงของพันธุ์นั่นอิหยังก่อนอืม
นี่
อืม
โอ้มันน้อยเต็มดีตลาดเนาะเอาไปเอ็นเอาเลยกินบัดนี้
อืม
ไปหนึ่งไปเฮ็ด
เอาไปเอ็กกะทิก็ได้ไปนึ่งก็ได้
เฮ็ดข้าวต้มกินก็ได้
ได้ก่อน
เอา
รวดหลายแนวเฮ็ดหลายแนวได้หลายแนว
เออแม่นแม่น
ได้ได้ทุกอัน อืม
<laughs>
โอ้
<laughs>
หลายค่ะ
หลายอยู่
เพิ่นก็คือหลายอยู่วันแล้วเฮายังมาซื้ออีซ้ำซ้ำมันมาท่านได้เมิดฟ้ามาซื้อมันสิเบิดก่อน
อันนี้สิเบิดช่วงใดครับนี่อัน
ก็เบิดอีกที่หามือ
สวนใหญ่ โอ้อีกสี่ห้ามื้อ
แม่นเพราะว่าคันมันได้ออกแล้วคนสิมาซื้อเลยดิ
งานก็เดี๋ยวไปขายน้ำคนก็มาซื้อน้ำสั่งเดี๋ยว
มาค่ะ
แม่
นี้เขาเจ้าก็สั่งอยู่ของคนจะส่ง
อันน่าอยากถามว่าฝน ตกได้น้ำจะเทือหรอไป
มายายอุ้มมา
ก็ได้เที่ยเดียวเขาก็ได้ว่างหันละมันก็บกไปแล้วนี่
มายายอุ้มมา
เออแต่ว่าหมองลงน่ะมีน้ำอยู่เนาะ
มาในนี้ก็เก็บ
แม่นน้ำไหลแน่อยู่ทั้งหลงอะไรแต่ว่าโน่นโน่นมันก็บ่บ่หันหงครับ
ข้าวโพดเป็นงาม
จักปลูกจักไร่นี่ครับนี่พ่อ
โอ้ยบ่พอไหลนี่ช่องหนึ่งเบิดช่องหนึ่งโลหนึ่ง
โอ้โดนฮะโดนปานใดครับมันจึงได้ได้กินนี่
ได้สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าดี
แม่น
โอ้ โอ้ได้เหรอบ้านนี้แนวไปกิน <laughs>
อันนี้จะปักของงาม
แก้วล่ะครับ
ครับ
คันเฮาจะได้อีเฮาเข้าเพิ่นตัดเธอฝั่งนี้เลยบัดเฮามามื้อแลงมื้ออื่น
เออ
อ่า